10 วัน 10 คอนเทนต์วันนี้พบกับคอนเทนต์ที่ 2 กันนะครับ วันนี้เราจะพาไปจัดอันดับนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในปัจจุบัน โดยข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากออปตาเจ้าพ่อแห่งวงการจอมเก็บสถิติต่างๆ มากมาย โดยจะมีใครติดอันดับบ้างเราไปดูกันเลย อันดับที่ 10 ลิสเนลสัน ตำแหน่งกองกลางตัวรุกของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ติดท็อป 10 มากับเขาด้วย มาด้วยสถิติความเร็วอยู่ที่ 36.07 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 9 เดนิส ซากาเลีย กองกลางสายเลือดสวิสของเชลซีที่มีความเร็วไม่น้อยหน้าใคร คว้าอันดับที่ 9 ไปครองด้วยความเร็ว 36.09 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 8 เออร์ลิง ฮาแลนด์ กองหน้าดาวยิงร่างใหญ่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอกจากเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆของสโมสรแล้วยังเป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่ที่ 36.22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 7 มาเทอุส นูเนส กองกลางวัย 20 กลางๆของหมาป่าวูฟแฮมตัน ผู้เป็นเจ้าของสถิติแพงที่สุดในสโมสรที่มีความเร็วอยู่ที่ 36.32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 6 อาร์นาล ดันจูมา ผู้เล่นกองกลางจากทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันมาด้วยความเร็ว 36.34 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 5 ดาร์วิน นูเยส กองหน้าหมายเลข 9 ของหงส์แดงลิเวอร์พูล นอกจากจะเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆของสโมสรแล้ว ยังมีความเร็วที่จัดจ้านไม่น้อยด้วยสถิติ 36.53 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 4 แอนโทนี กอร์ดอน นักเตะจากสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิล ผู้ซึ่งครองความร้อนแรงมากที่สุดตอนนี้ในพรีเมียร์ลีก มาพร้อมความเร็ว 36.61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 3 มิคาโล มูดิส ปีกร้อยล้านของเชลซี นอกจากลีลาสุดจัดจ้านยังเป็นนักเตะที่วิ่งไวสุดๆ ด้วยความเร็ว 36.63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 2 เบรนแนน จอห์นสัน กองหน้าตัวใหม่ของสเปอร์ ผู้ที่ตามมาด้วยเป็นอันดับ 2 ด้วยความเร็ว 36.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 1 ไคล์ วอลเกอร์ แบ็คขวาชาวอังกฤษของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผู้เป็นเจ้าของสถิตินักเตะวิ่งเร็วอันดับ 1 ไปครองในตอนนี้ด้วยสถิติ 37.31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับ 10 นักเตะที่วิ่งไวที่สุดในโลกตอนนี้สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้า บ๊ายบาย